นี่คือรายการคนรักพ่อ ความรักที่ทำให้พวกเรา มาพบกัน
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ดิฉันฮัจญะไอซาสุวรรณดารานะคะเราจะมาคุยกันต่อจากตอนที่แล้วนะคะว่าตอนที่แล้วเราได้ครั้งสุดท้ายเราได้พูดกันถึงเรื่อง การแบ่งสรรอาหารให้กับเพื่อนบ้านนะคะแล้วก็เราก็ฝึกลูกเราอบรมสั่งสอนลูกเราให้มีความรู้สึกให้มีความนึกคิดเกี่ยวกับการเสียสละนะคะเราควรจะสอนลูกนะคะคนที่เป็นบิดามารดาเนี่ยตั้งแต่เราคิดว่าเราเนี่ยเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะในครอบครัวของเราเนี่ยมีทั้งสามีและก็ภรรยา ภรรยานี้นะคะเกี่ยวกับว่าเราจะทำยังไงดีให้ลูกเราเนี่ยมีความเชื่อแล้วก็มีความ เราอยากให้ลูกเราเนี่ยเป็นเด็กที่อ่อนหวานกับพ่อแม่นะคะ การที่เราจะทำยังไงให้ลูกเราอ่อนหวานกับพ่อแม่ในหลักการศาสนาของเราก็จะมีการอบรมพูดคุยนะคะเราเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเราควรจะปฏิบัติตัวว่าเราเนี่ยให้ความใกล้ชิดกับครอบครัวมากๆนะคะแล้วก็สอนลูกเราให้ลูกเราเป็นผู้ที่มีความเสียสละนะคะให้เป็นชาวมือบนให้ลูกเราเนี่ยอย่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัวนะคะ มีประเด็นอย่างหนึ่งที่เคยใช้ในชีวิตครอบครัวของอาชามาก็คือเริ่มมาเนี่ยอาชาจะหุงข้าวให้ลูกทานเนี่ยนะคะการที่อาชาซาวข้าวเนี่ยนะคะซาวข้าวที่จะหุงข้าวให้ลูกทานเนี่ยอาชาก็จะกล่าวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามแห่งอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาเมตตาปราณีเสมอนะคะแล้วก็จะกล่าวกะลิมะห์แล้วก็ซาวข้าวด้วยมือขวา นะคะมือขวาของเราจะเวียนขวา ซาวเนี่ยเราจะเวียนซาวไปในหม้อข้าวเนี่ยจะใช้ มือขวาของเราเนี่ยซาวข้าวแล้วก็กล่าวบิสมิลลาห์แล้วก็กล่าวกะลิมะห์นะคะแล้วก็กล่าวศอลาวาตในข้าวนั้นเพราะว่าข้าวอ่ะเป็นอาหารที่เราได้ทำเนี่ยไม่ว่าเราจะทำหุงข้าวหรือว่าทำอาหารเราก็จะกล่าวพระนามของอัลลอฮ์พระนามของพระเจ้าพระนามของพระศาสดามุฮัมมัด เพื่อจะให้อาหารนั้นเป็นอาหารที่บริสุทธิ์ เป็นอาหารที่มีบารักัตนะคะแล้วลูกๆของคุณหรือลูกๆของผู้ฟังทุกคนเนี่ยจะมีจิตใจที่อ่อนโยนนะคะจะเป็นคนที่ว่านอนสอนง่ายแล้วจะเป็นผู้ที่อาหารที่เราได้รับทานไปเนี่ยจะไปเป็นเลือดเป็นเนื้อที่ดี สำหรับการที่ เราผู้เป็นมารดาเนี่ย จะได้เลี้ยงดูอบรมลูกในครอบครัวของเราเนี่ยให้เป็นเด็กที่ ว่านอนสอนง่ายในหลักการศาสนาของเราก็ มี ข้อปลีกย่อยไว้สำหรับการดูแลนะคะ แล้วก็ในหลักการศาสนาของเราได้บอกไว้นะคะซึ่งถ้าคนที่เป็นมุสลิมถ้าเคยอ่านซูเราะห์ลุกมานได้สอนลูกไว้นะคะลุกมานบอกว่าจงอย่า ฆ่าลูกของสู่เจ้าแม้สู่เจ้าจะยากจน นะคะให้มีความอดทนนะคะหลักการศาสนาอิสลามให้มีความอดทนในการอบรมสั่งสอนลูกนะคะให้ลูกมีความ ระลึกนึกคิดว่าเมื่อเราไปอยู่ในสังคมไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาพไหน เราต้อง ไม่เป็นคนที่ทะเยอทะยานต้องเป็นคนที่ สำรวมแล้วก็ต้องเป็นคนที่สมถะเพราะว่าหลักการศาสนาของเราเนี่ย บอกให้ เป็นคนที่แบ่งสรรให้กับเพื่อนนะคะหรือว่าคนในสังคมอย่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัว คือเราเป็นพ่อแม่เนี่ยเราควรจะบอกหรือว่าสอนลูกไว้เสมอๆนะคะเวลาเราพูดคุยกับลูกๆเนี่ยนะคะก็ จะมีการ เวลาเราทานข้าวด้วยกันหรือว่าเวลาเราว่างที่จะคุยกันเนี่ยอาจารย์ก็จะสอนลูกไปเรื่อยๆนะคะอย่างลูกๆเนี่ยไปทำหน้าที่การงานอะไรก็จะบอกเขาบอกว่าให้มีน้ำใจนะกับเพื่อนๆให้มีน้ำใจขอให้เราได้ช่วยเหลือคนอื่นบ้างนะคะอย่าง ลูกเนี่ยไปทำหน้าที่ เป็นบรรเทาสาธารณภัยได้ช่วยเหลือ ก็ซักก็จะบอกว่าอย่าเห็นคนอื่นเนี่ยเมื่อเขาทุกข์ร้อนเนี่ยเราต้องช่วยเขาไม่ว่าเราจะมีความสามารถจะช่วยเหลือเขาได้มากเท่าไหร่เราก็ช่วยไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่กำลังและความสามารถเราจะทำได้เพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ ให้กับ ชีวิตเรานะคะเมื่อเรามีลูกหลานต่อไปในวันข้างหน้าก็เราก็จะอบรมสั่งสอนต่อไปนะคะพระศาสดามูฮัมหมัดนะให้กับ ชาวมุสลิมเนี่ยได้บอกกับประชาชาติมุสลิมว่าให้เป็นผู้ที่ ช่วยเหลือนะคะได้อย่าไป ทำร้ายคนอื่นนะคะให้เป็นผู้ที่ว่าช่วยเหลืออย่างกับ พ่อแม่ลูกกำพร้านะคะที่พ่อเสียชีวิตไป นะคะตามหลักการศาสนาของเราก็ให้ดูแลและช่วยเหลือลูกกำพร้านะคะคือลูกกำพร้านี่ก็คือ พ่อเสียนะคะพ่อเสียแต่ว่าถ้าแม่เสียเนี่ยทางหลักการศาสนาของเรายังไม่คิดว่าเขาเป็นลูกกำพร้าแต่ถ้าพ่อเสียเนี่ยจังเขายังไม่ครบอากันบาเล่ยังไม่ครบอายุของเขาเนี่ย นะคะของความเป็นหนุ่มเป็นสาวหรือโตขึ้นเนี่ยเราก็ต้องช่วยเหลือครอบครัวนั้นหรือว่าช่วยเหลือครอบครัวของแม่ม่ายนะคะตามสิทธิที่เราจะช่วยเหลือเขาได้นะคะในอายะกุรอานก็มีบอกไว้หลายๆที่หลายๆตอนเกี่ยวกับลูกกำพร้านะคะแล้วก็การปฏิบัติตัวที่เราจะ ใช้ชีวิตในครอบครัวของเราเนี่ยนะคะ เมื่อพ่อแม่ที่ เราเลี้ยงดูเขามานี่นะคะอย่างคุณพ่อคุณแม่เนี่ย เราก็พยายามสอนลูกๆนะคะให้รัก ปู่ย่าตายายนะคะและเราก็ต้องปฏิบัติตัวให้ลูกๆเห็น เพราะว่าวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยเขาจะได้มาดูแลเรามันเป็นเหมือนกับชีวิตที่วนเวียนกันนะคะสำหรับมนุษย์เราเนี่ยถ้าเราสอนไว้ให้สิ่งที่ดีๆกับเขาไว้เนี่ย ในชีวิตที่เขาเห็นมาจากสิ่งการกระทำ ของเราซึ่งเป็นพ่อเป็นแม่น่ะเด็กเขาก็จะเอาไปปฏิบัติตัวนะคะเพราะว่าในระเบียบในหลักการของศาสนาเนี่ยมีบอกไว้นะคะว่า เมื่อถึงได้บอกว่าเราต้องเรียนรู้หลักการศาสนา ต้องประกอบอามันอิบาดะห์ต้องทำละหมาดต้องถือศีลอด เพราะทุกสิ่งในการทำเนี่ยการปฏิบัติตัวเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาจะให้เรามีความอดทนและสามารถผจญ ไปกับสิ่งที่ พระเจ้าท่านได้ทดสอบแต่ละวันเวลาที่ชีวิตนั้นผ่านเข้ามานะคะไม่ว่าเราเนี่ยจะทุกข์ยากลำบากนะคะ ในที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยเราก็สามารถเก็บมันได้หรือเปลี่ยนแปลงหรือว่าแก้ไขตามวันเวลานั้นได้ เพราะคนเราที่มีศาสนาเนี่ยนะคะศาสนาเนี่ยจะเหมือนเกาะที่ปกป้องคุ้มครองให้เราเนี่ยอบอุ่นนะคะแล้วก็อดทนในสิ่งที่พระเจ้าท่านทดสอบเราอย่าคิดว่าเราเนี่ยลำบากจนไม่สามารถจะแก้ไขอะไรเลยได้ไม่มันเป็นไปไม่ได้มนุษย์เนี่ยมันมีความทุกข์ก็ต้องมีความสุขมาเหมือนฟ้าที่ ฝนมืดมานะคะวันหนึ่งที่ฝนนั้นตกลงมาจนฟ้าสะอาด นั่นคือชีวิตที่เราอดทนมาแล้วเราจะได้รับสิ่งที่ดี คือความสะอาดคือสิ่งที่พระเจ้าจะโปรยปรายมาให้กับเรานะคะเพราะนั้น ในชีวิตที่เราอยู่ปัจจุบันนี้นะคะการเลี้ยงลูกเอ่ยการที่เรา ปฏิบัติตัวเนี่ยขอให้ เราสื่อสารกับลูกกับหลานให้มากที่สุดพูดคุยกับเขาให้มากที่สุดเอาหลักการศาสนาให้เขาให้มากที่สุดเพราะว่าบางคนลำบากนะคะแต่แก้ไขอะไรไม่ได้ ก็ใช้อารมณ์ของตัวเองมาแก้ไขก็คือการฆ่าตัวตายอันนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่ศาสนาบอกว่าเป็นสิ่งที่ถูกมันเป็นสิ่งที่ผิดและบาปนะคะเราจะต้องไปชดใช้กับมันในวันข้างหน้าอีก แต่ถ้าเรามีความซอบัตอดทนนะคะซอบัตก็มีตัวซอส ตัวบาตัวรอ คือคำว่าซอบัตนะคะซอบัตคือสิ่งที่เราอดทนต่อสิ่งที่พระเจ้าทดสอบอย่าคิดว่าสิ่งนั้นมันเป็นบาลามันไม่ใช่ความทุกข์ที่เราไม่สามารถจะแก้ไขมันได้ เราเนี่ยค่อยๆใช้เวลามันจะรักษาตัวมันเองได้เพราะว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลายอย่างที่ท่านได้อดทนมาในการเผยแพร่ศาสนาอิสลามของท่านเนี่ย ถึง13ปีในอายุการเผยแพร่ของท่านท่านอดทนมาทุกอย่างนะคะท่านถูกทำร้ายถูกขว้างนะคะจนฟันหน้าท่านหัก ถูก จะฆ่านะคะถูก ปองร้ายแล้วก็มีซอฮาบะห์มีผู้ที่ติดตามท่านเนี่ยได้มานอนแทนท่านนะคะเพื่อจะรองรับท่านไม่ให้ท่านถูกฆ่า นี่คือความอดทนนะคะอดทนในชีวิตของท่านท่านมีภรรยาท่านก็ สั่งดูแลภรรยาของท่านแต่ละคนให้ภรรยาของแต่ละคนเนี่ยมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพราะมีภรรยาคนใดว่าอีกคนหนึ่งท่านก็จะบอกว่ารู้ไหมที่เธอพูดมันเหมือนความสกปรกเหมือนฟองน้ำที่อยู่ในทะเลมันมากมายมหาศาลเพราะนั้นตรงนี้ค่ะที่เราสามารถเอามาคิดเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ก็คือเราต้องมีความอดทนนะคะหลักการศาสนาจะสอน ซึ่งการปฏิบัติตัวการครองเรือนที่จะอยู่ด้วยกัน การปฏิบัติตัวที่จะอยู่ในสังคมว่าเราจะปฏิบัติตัวยังไงนะคะถ้ามีการเรียนการสอนที่ไหน ไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาพการนั้นใดขอให้จัดเวลาเนี่ยเพื่อไปเรียนไปสอนไปเรียนไปรับการสอนจากคนที่ครูสอนอาจารย์ที่สอนแล้วเราชีวิตของเราจะแก้ไขในทุกสถานการณ์ได้หมดนะคะ ครอบครัวมุสลิมเนี่ยถ้าว่าอยู่ในหลักการศาสนานะอาชาบอกได้เลยว่า ทุกคนน่ะ จะมีความสามารถที่จะต่อสู้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างและทุกท่านเนี่ยก็จะลูกของทุกท่านหรือว่าตัวท่านเองเนี่ยก็จะสามารถมีครอบครัวที่ดีแล้วก็สมบูรณ์โดยที่ว่า เรามีตามห้ามตามใช้ของอัลลอฮ์และรอซูลเราทำตามกิตาบุลลอฮ์ซุนนะห์ นะคะแล้วก็การที่เราทำตามกิตาบุลลอฮ์ซุนนะห์เนี่ยจะทำให้เราปฏิบัติตัวได้อย่าง อยู่แล้วก็มีความสุขได้ในสังคมหรือว่าอยู่ได้ในครอบครัวที่มีความสุขนะคะ คราวนี้อาชาก็ขอจบ ตอนนี้ไปก่อนนะคะและเดี๋ยวเราจะได้พบกันอีกในตอนต่อๆไปวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
นี่คือรายการคนรักพ่อ ความรักที่ทำให้พวกเรา มาพบกัน